อ่า อืม นี่ นี่ ธูปเทียนอยู่ทางนั้น ธูปเทียนอยู่กับธูปนะอยู่มือเดียวกัน
ไหนเพื่อน
ไอ้ธูปโตนี่เอาไปไว้ในมือบอถือไว้ในมือเดียวกันดอกไม้นี่ไปถือไว้ในมือเดียวกัน ตัวนี้จะถือพระ อืม มานี่ครับ <coughs> ตั้งนะโมสามจบ <coughs> เอาดังๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อิติปิโสภควา
สัมพุทธัสสะ
ยมราชาโน
ยะมะราชาโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
มรณังสุขัง
มะระณังสุขัง
อรหังสุขโต
อะระหังสุคะโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกา
มหารา
ยัคขพันตา
สังตา
คันภูริโต
โพลิโต
เวสสะภูสะ
เวสสะ
พุทธังอรหัง
พุทธังอะระหัง
พุทโธ
พุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ภริตวานะเมตังสเมตาปทันตาวิกิตจิตตาปริตังพนันโต สักเคกะเมจะโรเปคิริสิขรตเตจันตะลิเควิมาเน